สงครามการค้ามาแล้วเราจะรับมือวิกฤตนี้ยังไงดี อย่าลืมว่าทุกวิกฤตมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ นักลงทุนที่มองเห็นและมีใจที่นิ่งพอเท่านั้น ถึงจะมีโอกาสสะสมการลงทุนในช่วงนี้ค่ะ อย่างในช่วงปี 2565 ที่ผ่านมาก็มีเรื่องสงครามยูเครนรัสเซีย รวมถึงวิกฤตเงินเฟ้อจากการที่เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ดัชนี S&P 500 มีความผันผวน แต่ณตอนนั้นจนมาถึงตอนนี้ ดัชนีก็ปรับเพิ่มไปกว่า 10% แล้วดังนั้นจะว่าไปตอนนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักลงทุนที่ต้องการสะสมการลงทุน โดยเฉพาะการลงทุนในหุ้น แนะนำกองทุน B-GLOBAL ที่มีการกระจายการลงทุนไปทั่วโลก และเพิ่มเติม BGOLD สินทรัพย์ที่ช่วยกระจายความเสี่ยง โดยเลือกลงทุนในสัดส่วนที่เหมาะสมกับเป้าหมายและความเสี่ยงที่ตัวเองยอมรับได้ด้วยนะคะ